นี่ครับเรียบร้อยละ มาเด้อครับเด้อ หาข้าวหาน้ำมากินนำกันครับ วันนี้ได้ต้มปลาบึกใหญ่ต้มโคล้งครับ เฮ็ดสู่พ่อแม่ หลานๆเนาะครับกิน พี่น้องได้หยังกินครับ มากินนำกันเด้อ แซ่บๆเลยครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาเบิ่ง วิธีการต้มโคล้งนะครับ ต้มโคล้ง น้ำร้อนแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็สิใส่เครื่องเลยครับ คนอร์นะครับ ใส่คนอร์ลงไปเลย ตามด้วยเครื่องสมุนไพรที่เราผัดไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับ แล้วก็หอมใหญ่ หอมกระเทียม รากผักชีที่เรา คั่วไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่เครื่องหลายกับหอมนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ค่อยใส่ปลาลงไป ครับ น้ำเดือดแล้วครับเราก็สิใส่ ปลาลงไปเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นปลาบึกนะครับ ใส่เฮ็ดแล้วก็ใส่ฟิตไว้เนาะครับเนาะ
แต่หลังเดียวหลังนั้นบ่ได้พอโต
อ่า ปรุงเครื่องครับบัดนี้ รสดีครับ ใส่ลงไป ผงนัวครับ ใส่ลงไป น้ำปลาครับ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียกสามทัพพีครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอสุกแล้วก็ใส่หอมได้เลย ใส่พริกลงไปเลยครับ พริกทอดนะครับ ที่เราทอดไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ใส่พริกทอดไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใส่หอมครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมเปรย์ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ไปต้นนะครับเนาะ อ่า แล้วก็ปลาบึกที่เราแบ่งไว้ ชิมน้ำครับ อืม แซ่บแล้วครับ อืม ปลาบึกใหญ่ๆเลย สวัสดีครับ ไปยังที่แรกนะครับเนาะ มาเลยครับ มื้อนี้นกได้ต้มโคล้งปลาดึกบึกเด้อครับนี่ เมื่อวานต้มไปเครื่องหนึ่งแล้วเนาะ มื้อนี้ต้มอีกเครื่องหนึ่งครับ มาเด้อพี่น้อง บรรยากาศฝนตกริน สดต้มปลาฮ้อนๆ ชุ่มคอคัก อืม นี่ครับ แซ่บๆเลยครับ มากินนำกันนะครับเด้อ